ของหวานไหมจ้าของหวานไหมจ้า สาคูค่ะ ของหวานสาคูสดๆร้อนๆเลยจ้า น้ำกะทิเข้มข้นเลยจ้า ของหวานไหมจ้า
แต่หนูไม่ได้หรอกพี่นัท พี่นัทอยากกินสาคูอ่ะสาคูตรงนั้นนะแม่ค้าขายสาคูอ่ะหิวอยู่พอดีเลย
ไปสิชินบี
นี่ ลาบาบี้
เอาของหวานไหมจ้า
เอาค่ะเอาสาคู สองถ้วยค่ะของหนูเอากะทิเยอะๆเลยนะคะ
ได้จ้า เอากะทิเยอะๆใช่ไหมจ้า
ใช่ค่ะเอาสาคูน้อยๆนะคะ
นี่จ้า นี่จ้าถ้วยหนึ่งจ้าและอีกถ้วยหนึ่งนะจ้าถ้วยนี้เอาอะไรจ้า
เอา
สาคูน้อยหรือสาคูเยอะจ้า
สาคูเยอะค่ะ
ได้จ้าจัดให้ไปเลยจ้าสาคูเยอะๆจ้า เอาน้ำกะทิเยอะไหมจ้า
เยอะค่ะ
จัดไปจ้า
พี่นัท ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยวันหลังเรามาซื้อกินอีกดีกว่าไหมอร่อยมากเลย
ใช่ใช่ชินบี
กินต่อเถอะ
อุ๊ย มีใครมาขายของหน้าบ้านฉันนี่ตายไม่ได้ขออนุญาตเลยนะเนี่ยฮะ ตายละเธอมาขายอะไรหน้าบ้านฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
คุณนายคะ
ขออนุญาตฉันแล้วเหรอนี่มันหน้าบ้านฉันนะเป็นเขตห่วงห้ามมานั่งขายอะไรตรงนี้ถึงบ้านฉันจะทำเลดีมากรู้ไหมถ้าใครมาขายจะต้องจ่ายค่าเช่ามานี่เอามาเลย500 บาทค่ามานั่งหน้าบ้านฉันเนี่ยดูซิรถผ่านไปเยอะแยะวันนี้ต้องขายดีแน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยจ้ะ
จ่ายมา 500
คุณนายคะฉันยังไม่มีตังค์เลยจ้ะวันนี้เพิ่งขายไปแค่2ถ้วยเองนะคุณนาย
อย่ามาโกหกจะขายได้2 ชามได้ยังไงนุ่นฉันเห็นลูกค้านั่งกินกันสลอนเลยนะนี่หน้าบ้านฉันมันทำเลดีมากเมื่อกี้เนี่ยเขามาขอขายขนมจีนฉันยังไม่ให้เขาขายเลยนะจ่ายมา500
ไม่มีจริงๆจ้ะคุณนาย
ไม่มีงั้นก็เอาของหวานเธอมาฉันจะเอาไปกินที่บ้านหยุดเลยนะหยุด
ไม่ได้นะ
เอามานี่เอามานี่
ได้นะคุณนาย
ไม่ให้เงินก็ไม่ต้องขายแล้วฉันจะเอาไปกินกับลูก ทีหลังอย่ามาที่นี่เลยไม่ได้ขออนุญาตอีกนะ
คุณนายคะอย่าเอาของหวานหนูไปเลยนะคะเนี่ยหนูยังขายไม่ได้เลยนะคุณนาย
ไม่ต้องมาพูดดีเลยนะโอ้ยถ้าขายไม่ดีมันจะหมดได้ยังไงของหวานเหลือแค่ค่อนครึ่งหม้อเนี่ยฮะ ไม่ฉันไม่ใจอ่อนหรอกที่หลังอย่ามาขายนะถ้าวันไหนจะมาขายต้องเตรียมเงิน500 บาทมาด้วยเข้าใจไหม
พี่นัทดูคนนายสิดูคนนายคนนั้นน่ะดูพี่คนนั้นน่ะที่มาขายสาคูอะที่เราซื้อไปอ่ะน่าสงสารจังเลยเนาะ
ใช่ใช่ชินบีน่าสงสารจังเราไปช่วยเขากันเถอะ
เข้าใจไหมยะหล่อนที่พูดมาเนี่ย
นะคะ
อะไร
ทำไมน้าทำแบบนี้ได้ยังไงคะให้พี่เขาขายเถอะค่ะคุณน้ากดขี่พี่เขาอะค่ะ
นี่มันหน้าบ้านฉันนะฉันมีสิทธิ์จะให้ใครขายหรือไม่ขายก็ได้เนี่ยจะทำไมฮะลูกใครเนี่ย อะไร
หน้าบ้านคุณน้าค่ะก็ไม่ใช่ประโยชน์อะไรให้พี่เขาขายเถอะค่ะ
ไม่ใช่ประโยชน์อะไรหมาฉันมาขี้มาเยี่ยวทุกวันเนี่ยมานั่งร้านขายแบบนี้แล้วหมาฉันจะขี้ที่ไหน
ถ้าคุณน้าไม่ให้พี่เขาขายหนูจะเรียกตำรวจเลยนะคะ
ตำรวจข้อหาอะไรยะ
ข้อหากันโชคทรัพย์ไงคะคุณนายหนูได้ยินเต็มสองหูเลยค่ะว่าเรียกเงิน500 บาทให้พี่เขา500 บาทอะค่ะ
ฉันไม่กลัวหรอกแต่แค่ตำรวจไงฮะ
เฮ้ยตำรวจมา
ตำรวจมาเหรออุ๊ยอุ๊ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
<laughs> หลอกแค่นี้ก็วิ่งหนีด้วยละ ค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเก็บของนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะหนู เนี่ย เดี๋ยววันหลังน่ะพี่จะให้กินของหวานฟรีเลยนะ
ค่ะ ถ้างั้นหนูขอไปก่อนนะคะขอให้ขายดีๆนะคะพี่
จ้าจ้า เฮ้ยโชคดีจริงๆที่เด็กคนนั้นมาช่วยไว้ ของหวานจ้า ของหวาน ซื้อของหวานไหมจ้า
เออของหวานเหรอหนูเอาสักข้าถุงนะใส่ให้ลุงด้วยห่อกลับบ้าน
ได้จ้า ได้จ้า
ด่วนๆด่วนๆ
ได้จ้า เดี๋ยวทำให้จ้า